สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดียนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนาเดียจะมาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .2 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรมาเรียนด้วยกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนด้วยกันนะคะ ก็คือประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ชนิดของประโยคที่ใช้ในการสื่อสาร วันนี้เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ถ้าใครจำได้นะคะ เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ2ประโยคด้วยกันก็คือประโยคบอกเล่ากับประโยคคำถามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของประโยคปฏิเสธ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนประโยคปฏิเสธนะคะ คุณครูขอทบทวนเรื่องประโยคบอกเล่ากับประโยคคำถามสักนิดนึงนะคะ ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่เราต้องการที่จะพูดเพื่อบอกว่าใครทำอะไรนะคะ ที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเป็นการบอกเล่า แต่ถ้าประโยคคำถามนะคะ เป็นการที่เราต้องการคำตอบโดยการใช้คำว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เป็นประโยคมาแต่งเป็นประโยคเพื่อใช้ในการถามค่ะ สมมุติว่าคุณครูมีภาพ ก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยหนึ่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้เนี่ยคุณครูอาจจะบอกว่าฉันชอบทาน ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือถ้าเป็นอันนี้เป็นประโยคบอกเล่า แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นประโยคคำถามคุณครูอาจจะบอกว่าเธอชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม พอคุณครูถามแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวเลย บางคนชอบกินข้าวผัดมากกว่า บางคนชอบกินสปาเกตตี้มากกว่า พอคุณครูถามว่าเธอชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม เด็กๆก็ตอบครูว่าฉันไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เมื่อไหร่นะคะที่เป็นการตอบปฏิเสธค่ะ นั่นแหละค่ะเราเรียกว่าประโยคปฏิเสธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของประโยคปฏิเสธอีกครั้งนะคะ ประโยคปฏิเสธคือ ประโยคที่บอกเหตุการณ์ หรือเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นไปตามความเข้าใจของผู้ฟังหรือผู้อ่าน เพราะประธานของประโยคเนี่ยไม่ได้กระทำกริยาตามที่ปรากฏในประโยคนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นคำว่าไม่ ไม่ได้ มิได้ ประกอบอยู่ในประโยคค่ะ ถ้าคุณให้คุณครูนาเดียสรุปนะคะ ให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือประโยคปฏิเสธคือประโยคที่ประธานนะคะ ไม่ได้แสดงพฤติกรรมเหล่านั้น เราก็เลยใช้คำว่าไม่ ไม่ได้ แล้วก็มิได้ค่ะ จะเห็นคำว่า บางครั้งเนาะเราก็สามารถใช้คำว่าไม่แบบนี้ บางครั้งก็ใช้คำว่ามิค่ะ ทั้งไม่และมินะคะ มีความหมายเหมือนกัน เป็นเพิ่มความหมายในเชิงของการปฏิเสธค่ะนะคะ อย่างเมื่อกี้คุณครูถามว่าเธอชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม เด็กๆตอบว่าฉันนะคะ ไม่ชอบ กิน ก๋วยเตี๋ยว นะคะ ตอนแรกเนี่ยพอเราเห็นประโยคว่าไม่ในประโยคนะคะเราก็รู้เลยว่าอันนี้เป็นประโยคปฏิเสธแน่นอนเลยค่ะ ถามว่าคุณครูนาเดียคะ มีข้อยกเว้นไหมคะคุณครูนาเดียก็บอกว่าก็มีนะคะที่เมื่อหนูเจอคำว่าไม่แล้วเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ประโยคปฏิเสธนะเช่นในเมื่อมันไม่มีใจความปฏิเสธเลยนะคะไม่ได้บอกว่าประธานไม่ได้ทำสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งนี้ไม่ชอบสิ่งนั้นไม่ชอบสิ่งนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ประโยคปฏิเสธนะเช่นเด็กๆไปเจอประโยคบางประโยคที่พูดว่า ไม่เธอ ก็ฉันแหละ ไม่เธอก็ฉัน ต้องช่วย แม่ ทำงานบ้าน มีคำว่าไม่เหมือนกันนะคะแต่ไม่ในที่นี้ไม่ใช่ประโยคปฏิเสธเพราะว่าไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้ทำไม่ชอบไม่กินแต่พูดว่าไม่เธอก็ฉันอันนี้เป็นลักษณะของการใช้ประโยคแบบเหมือนให้ต้องเลือกนะคะว่าไม่เธอก็ฉันนี่แหละต้องไปช่วยแม่ทำงานบ้านนะคะ และบางครั้งนะนักเรียนอันนี้เป็นความลับนะคะที่อยากให้นักเรียนเนี่ยทราบนะบางครั้งแม้ว่าเราจะในประโยคนะลูกนะไม่ได้มีคำว่าไม่เลย มีคำว่าใช่มาแทนด้วยซ้ำก็กลายเป็นประโยคปฏิเสธได้นะ เช่นใช่ว่าเธอจะคิดถูก เธอทำแบบนี้ใช่ว่าเธอจะทำถูก เขียนว่าใช่ ใช่ว่าเธอ จะทำถูก แสดงว่าเธอทำถูกไหม ไม่ถูกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆนะคะแม้จะเป็นในเรื่องของประโยคนะคะในระดับชั้นป .2 นะคะเราก็ลองจำดูว่ามีคำว่าไม่มีคำว่าไม่ได้มีคำว่าไม่ชอบมีคำว่ามิเป็นประโยคปฏิเสธนะคะแต่บางครั้งนะเราก็ต้องดูใจความของมันด้วยนะคะอย่างประโยคนี้ไม่มีคำว่า ไม่อยู่เลยนะก็เป็นประโยคปฏิเสธเหมือนกันนะคะว่าเธอทำไม่ถูกนะใช่ว่าเธอจะทำถูก เอาละเดี๋ยวเราลองมาฝึกฝนให้เป็นประโยคปฏิเสธพร้อมกันละกันนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างอันนี้ฉันไม่กินก๋วยเตี๋ยวนะมีคำว่าไม่ ปฏิเสธถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็จะพูดว่าฉันกินก๋วยเตี๋ยวนะคะฉันกินก๋วยเตี๋ยวแต่ถ้าปฏิเสธฉันไม่กินก๋วยเตี๋ยว คุณพ่อไปทำงานอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าแต่พอคุณครูนาเดียทำให้เป็นประโยคปฏิเสธคุณพ่อไม่ได้ไปทำงานนะวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดหรือคุณพ่ออาจจะไม่สบายหรืออาจจะ work from home ก็แล้วแต่นะคะ น้องไม่อ่านหนังสือถ้าเป็นประโยคบอกเล่าจากประโยคน้องอ่านหนังสือเปลี่ยนให้เป็นประโยคปฏิเสธก็ใส่คำว่าไม่ลงไปได้ค่ะน้องไม่อ่านหนังสือ คุณยายไปวัดเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธก็เป็นคุณยายไม่ได้ไปวัดนะคะ หรือไม่ไปวัดก็ได้นะคะ พี่ไม่อยากไปทะเล พี่อยากไปทะเลก็เลยเปลี่ยนเป็นปฏิเสธว่าพี่ไม่อยากไปทะเลก็ได้ อย่างเด็กสองคนนี้นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเด็กผู้ชายถามว่าเธอจะไปห้องสมุดกับฉันไหมนะเด็กผู้หญิงนะคะ ตอบว่าไปจ้ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าเด็กผู้หญิงจะปฏิเสธไม่ไปอ่ะเด็กๆผู้หญิงก็จะตอบว่าไม่ไปจ้ะแบบนี้เขียนไปเลย ไม่ ไป จ้ะ ฉันไม่ไปจ้ะ ปฏิเสธนะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะทำประโยคปฏิเสธได้ไหมนะ เดี๋ยวเราจะมาดู การเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเหล่านี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธด้วยกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ เขาบอกว่า ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอเนี่ยนะ เราจะเขียนเป็นประโยคปฏิเสธว่าอย่างไร เขียนเป็นประโยคปฏิเสธว่า ใช่แล้วค่ะ ฉัน ชอไม่หันอากาศนอฉันนะ ไม่ รัก เธอนะคะ มีการปฏิเสธบอกว่าประธานเนี่ยนะคะ ไม่ได้แสดงความรู้สึกแบบนั้นแล้ว ฉันรักเธอ ไม่ ฉันไม่รักเธอเปลี่ยนไปนะคะ ถัดมาค่ะ นักเรียนทำการบ้านนะในประโยคนี้นะคะ จะเห็นว่าคนที่เป็นประธานก็คือ นักเรียน แสดงกิจกรรมทั้งหมดนะภาคแสดงทั้งหมดก็คือทำการบ้าน ประธานไม่ได้ทำเราก็ใส่คำว่าไม่ลงไปว่า นักเรียน ไม่ ทำ การบ้าน ถ้าประโยคนี้บอกว่านักเรียนอยากทำการบ้าน เด็กๆก็ใส่คำว่าไม่กลายเป็น นักเรียนไม่อยากทำการบ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ ถัดมาค่ะ ประโยคที่3แมวกินปลาทูนะแมวกินปลาทู ประธานคือใครคะ ใครเป็นประธานของประโยค แมวนะคะ งานนี้เราจะปฏิเสธว่าประธานของประโยคเนี่ยไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบนั้น เราก็เลยใส่คำว่าไม่ลงไปกลายเป็น แมว อะไรนะ ใช่แล้ว แมวไม่กินปลาทูค่ะ แมวไม่ กิน ปลาทู เขียนตามคุณครูเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าคุณครูครับ ผมเขียนว่าแมวไม่อยากกินปลาทูได้ไหมครับ ได้ แมวไม่ชอบกินปลาทูได้ไหมครับ ได้ เขียนไปได้ค่ะ ที่มีคำว่าไม่เป็นการปฏิเสธของประธานนะคะ ของประโยค ถัดมาค่ะ ฉันไปสวนสัตว์กับเพื่อนๆนะ ประธานของประโยคคือใครคะ ประธานของประโยคก็คือฉันนะประโยคปฏิเสธคือบอกว่าประธานของประโยคไม่ได้กระทำสิ่งนั้น อย่าลืมนะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ได้เป็นประโยคใหม่ที่เป็นประโยคปฏิเสธว่า พูดพร้อมกันดังๆเลย ฉันไม่ไปสวนสัตว์กับเพื่อนๆดีมากเขียนลงไปในสมุดเลยค่ะฉัน ไม่ ไป สวน สัตว์ กับเพื่อนๆ นี่นะคะ ประโยคถัดไปนะเดี๋ยวเราจะลองหาอาสาสมัครกันว่าจะมีใครทำได้บ้างนะคะ ประโยคนี้นะคะบอกว่ากุหลาบดอกกุหลาบเนี่ยนะคะมีสีสวย ดอกกุหลาบมีสีสวย ใครคือประธานของประโยคนะจำได้ไหม ดอกกุหลาบนะคะ เราจะบอกว่าดอกกุหลาบเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้ทำสิ่งนั้น เราจะใช้ประโยคว่า ขออาสาสมัครหน่อยเตรียมพร้อม เอามือเตรียมพร้อมไว้นะ1 2ยกค่ะนะ ตอบเลยค่ะ ใช่แล้วดอกกุหลาบไม่มีสีสวยนะคะ ดอก กุหลาบ ไม่มี สี สวย อ้าวคุณครูคะถ้าสมมุติว่าหนูแต่งประโยคว่าดอกกุหลาบมีสีไม่สวยได้ไหมคะคุณครู ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เราต้องดูประธานของประโยคนะคะแล้วก็ดูกริยาเราต้องปฏิเสธว่าประธานไม่ได้ทำเนาะถ้าสมมุติว่าดอกกุหลาบ มีสีไม่สวย เราไม่ได้ไปปฏิเสธตรงประธานกับภาคแสดงเห็นไหมคะมันเป็นการบอกว่ามีสีลักษณะไม่สวยธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าด้านบนเนี่ยเป็นประโยคปฏิเสธค่ะแต่ด้านล่างเนี่ยไม่ใช่ประโยคปฏิเสธนะคะดูจากประธานแล้วก็การที่มี ความขัดแย้งว่าประธานไม่ได้ทำสิ่งนั้นนะคะเรามาดูต่อไปดีกว่าจะได้เห็นประโยคชัดเจนขึ้นนะคะประโยคนี้บอกว่าคุณพ่อปวดศีรษะ คุณพ่อปวดศีรษะเราเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธนะคะโดยการที่ต้องดูประธานก่อนประธานก็คือคุณพ่อ บอกว่าคุณพ่อเนี่ยจากที่เคยทำสิ่งนั้นไม่ได้ทำสิ่งนั้นจากที่เคยเป็นสิ่งนั้นไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแบบนี้เรียกว่าปฏิเสธค่ะเพราะฉะนั้นประโยคคุณพ่อปวดศีรษะ ปฏิเสธก็จะต้องกลายเป็น คุณพ่อไม่ปวดศีรษะ ใช่แล้วคุณพ่อ ไม่ ปวด ศีรษะ บางคนอาจจะบอกว่าคุณครูครับก็มันความหมายเดียวกันเลยครับงั้นผมเขียนแบบนี้ได้ไหมครับคุณครูว่าคุณพ่อแข็งแรงดี อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ประโยคปฏิเสธเหมือนกันนะคะคือประโยคปฏิเสธจำไว้ว่าเราจะจัดให้มันเป็นประโยคปฏิเสธก็ต่อเมื่อมีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้มีการปฏิเสธอยู่ในประโยคเท่านั้นถ้าพูดเปลี่ยนความหมายเป็นอย่างอื่นก็เรียกว่าเป็นประโยคบอกเล่าในอีกประโยคนึงค่ะ ถัดมานะคะ เอาละ ถ้าคุณครูถามว่าเด็กๆชอบกินขนมไหมน้องชอบกินขนมไหมเด็กๆก็ตอบแบบปฏิเสธว่า น้องไม่ชอบกินขนมอย่างประโยคนี้ก็เหมือนกันน้องเป็นประธานนะคะเราต้องบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้แสดงพฤติกรรมแบบนั้นเพื่อเป็นการปฏิเสธจากน้องที่ชอบกินขนมก็กลายเป็น น้อง ไม่ ชอบ กิน ขนม นะหรือบางคนอาจจะบอกว่าน้องไม่ได้ชอบกินขนมนะน้องไปชอบกิน เฟรนช์ฟรายแทนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ คุณยายไปทำบุญที่วัดนะคุณยายไปทำบุญที่วัดจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธได้ว่าอย่างไรอย่าลืมต้องดูประธานของประโยคก่อน คุณยายเป็นประธานของประโยคนะ เพราะฉะนั้นปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ ไม่ ได้ไป ทำบุญ ที่วัด ใส่ไม่ลงไปนะคะคุณยายไม่ได้ไปทำบุญที่วัด เอาละค่ะอีกประโยคนึงนะคะ คุณแม่ปลูกดอกมะลิ แน่นอนเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธเด็กๆเขียนลงไปเลยก่อนที่คุณครูจะเฉลยค่ะคุณครูให้เวลาเขียน5วินาทีนะเด็กๆต้องรู้แน่เลยประโยคนี้เพราะเราฝึกกันมาหลายประโยคแล้วเนาะ ให้เวลาเขียนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณแม่ปลูกดอกมะลิค่ะ เขียนเสร็จแล้วหรือยัง โอ้บางคนยกมือเสร็จแล้วนะคะเอามาดูเฉลยกันค่ะประธานในประโยคที่เราจะต้องปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำก็คือคุณแม่นะคุณแม่ จากที่ปลูกดอกมะลิปฏิเสธเลยไม่ปลูกแล้วไม่ปลูกดอกมะลิ ไม่ได้ปลูกก็ได้นะคะไม่ปลูกดอกมะลิหรือไม่ได้ปลูกดอกมะลิก็ได้ แต่ถ้าเขียนประโยคใหม่ไปเลยบอกว่าคุณแม่ปลูกดอกกุหลาบแบบนี้ไม่ใช่ประโยคปฏิเสธนะเพราะว่าประโยคปฏิเสธต้องมีการบอกไม่ใช่ไม่ได้กระทำสิ่งนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วประโยคในวันนี้เป็นประโยคที่มาจากใจเด็กๆทุกคนใช่ไหมเป็นประโยคที่มาจากใจเด็กทุกคนฉันชอบดูการ์ตูนคุณครูบอกแบบนั้นคุณครูคิดว่าเด็กๆคิดแบบนั้นแต่เด็กๆบอกคุณครูแบบปฏิเสธว่า ฉันไม่ชอบดูการ์ตูนเด็กๆบอกคุณครูเองนะคะฉัน ไม่ชอบ ดู การ์ตูน จริงหรือเปล่าเด็กๆนะคะ เอาละค่ะ ไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นการทำประโยคบอกเล่านะคะ ให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ หรือตอบคำถามด้วยการปฏิเสธก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆลองไปฝึกทบทวนดูนะคะ ในรูปแบบประโยคทั้ง 3 รูปแบบที่เราเรียนไป ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคปฏิเสธค่ะ นักเรียนจะต้องเก่งแน่ๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ตั้งใจฝึกอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกหัดพร้อมทั้งดูคลิปของคุณครูเป็นการทบทวนได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาเด็กๆไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คาบหน้า บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education